เมื่อวันอังคารที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา พระครูปลัดรัตนวีรวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย มอบหมายให้พระมหาสุธรรมสุรัตโน เปรียญธรรม 9 ประโยค ด็อกเตอร์ ผู้อำนวยการสำนักพระปริยัติธรรม พระมหาเผด็จศักดิ์ สกธรรมโม ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักพระปริยัติธรรม พระมหาสุวิทย์ ธรรมิกามุนิ เปรียญธรรม 9 ประโยค อาจารย์ใหญ่สำนักศาสนศึกษา วัดพระธรรมกาย นำพระภิกษุและสามเณร เจ้าหน้าที่จากสำนักพระปริยัติธรรม ดำเนินการจัดเตรียมพื้นที่สนามสอบบาลีสนามหลวงประโยค 1-2 เปรียญธรรมประโยค 3 และบาลีศึกษาประโยค 1-2 และบาลีศึกษาประโยค 3 ณ ห้องแก้วสารพัดนึก 1 และ 2 สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกาย อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ทั้งนี้ในปีพุทธศักราช 2568 วัดพระธรรมกายได้รับการแต่งตั้งให้เป็นสนามสอบบาลีสนามหลวงแห่งที่ 2 ของจังหวัดปทุมธานี ซึ่งคาดว่าจะมีผู้เข้าสอบจำนวนกว่า 1,600 รูปและคน โดยจะดำเนินการสอบทั่วประเทศพร้อมกันตั้งแต่วันเสาร์ที่ 22 ถึงวันที่ 24 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ณ ห้องแก้วสารพัดนึก 1 และ 2 สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกาย ท่านผู้มีจิตศรัทธานะครับก็สามารถร่วมสนับสนุนการจัดสอบ โดยติดต่อเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารและน้ำปานะ ได้ที่โรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดพระธรรมกายครับ